สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ วันนี้เราจะมาทำการทดลองกันค่ะ ซึ่งการทดลองนี้นะคะ คุณครูก็จะมีใบกิจกรรมแจกให้นักเรียนเมื่อเรียนมาเรียนหนังสือ แต่คุณครูจะให้นักเรียนกลับไปทดลองที่บ้านนะคะ ซึ่งคุณครูจะสาธิตการทดลองให้นักเรียนดูก่อนนะคะในคลิปนี้ และหลังจากนั้นนักเรียนก็นำไปทดลองเองที่บ้านนะคะ เรามารู้ก่อนนะคะว่า มวลคืออะไรนะคะ มวลคือปริมาณเนื้อสารนะคะ มีหน่วยเป็นกรัมหรือกิโลกรัมนะคะ ต่อไปทีนี้น้ำหนักนะคะ น้ำหนักนี่คือแรงโน้มถ่วงที่กระทำต่อวัตถุนั้นนะคะ มีหน่วยเป็นนิวตันนะคะ โดยที่เราสามารถวัดน้ำหนักได้ด้วยเครื่องชั่งสปริง อันนี้เรียกว่าเครื่องชั่งสปริงแบบแขวนนะคะ มีหน่วยเป็นนิวตัน แรงที่กระทำต่อวัตถุ แต่ถ้ามวลค่ะ เราสามารถวัดด้วย ตาชั่งสปริงก็ได้นะคะ หรือเราจะวัดจากอุปกรณ์ง่ายๆของเราก็คือตาชั่งสปริงแบบตั้งแบบนี้นะคะ เราก็จะรู้ค่ามวลออกมาเป็นกรัมหรือกิโลกรัมนะคะ ประมาณนี้ ทีนี้เริ่มต้นการทดลองของเราเลยนะคะ นักเรียนอาจจะหาเครื่องชั่งแบบแขวนแบบนี้ไม่ได้ แต่ที่บ้านอาจจะมีเครื่องชั่งแบบ แบบสปริงแบบตั้งแบบนี้ นักเรียนก็สามารถใช้ได้ที่บ้านนะคะ ทีนี้เนี่ยเราจะลองมาวัดด้วยตาชั่งสปริงแบบ นี้ก่อนนะคะ แบบแขวนแบบนี้ก่อนนะคะ สมมุติว่าเราจะ การทดลองของเราเนี่ยจะมีลำดับที่หนึ่งนะคะ ลำดับที่หนึ่งถึงลำดับที่สี่โดยรายการชั่งสิ่งของนะคะ คุณครูจะสมมุติให้สองอย่างนะคะ สาธิตให้สองอย่างก็คือลำดับที่หนึ่งกับลำดับที่สองลำดับที่สองส่วน นักเรียนจะเอาอะไรไปชั่งที่บ้านก็ชั่งได้หมดเลยนะคะ แล้วแต่นักเรียนเลยนะคะ ผลไม้ก็ได้นะคะ สิ่งของอย่างอื่นก็ได้ วันนี้คุณครูก็จะมีนมสองกล่องนะคะ นมสองกล่องนี้ เราจะชั่งด้วยตาชั่งสปริงนะคะ ก่อนที่เราจะชั่งนมสองกล่อง เราก็จะเขียนก่อนในใบการทดลองของเราคือ รายการที่ชั่งก็คือ นมค่ะ นมสองกล่องนะคะ น้ำหนักโดยประโดยประมาณ เราก็คำนวณเองว่าน้ำหนักสองกล่องนี้จะประมาณกี่นิวตันดีเนาะเราก็อ่ะ เราก็ใส่ไปเลยสมมติว่าสองนิวตัน เราก็ใส่ลงไปสองนิวตัน หลังจากนั้นเราก็มาพิสูจน์ค่ะ พิสูจน์จากการทดลองของเราว่ามันจะหนักสองนิวตันจริงหรือเปล่าอ่ะเราก็จะมีถุงพลาสติกนะคะเบาๆของเรา หลังจากนั้นเราก็ใส่นมเข้าไปค่ะ ใส่นมเข้าไปนะคะ เราก็จะมาแขวนที่ตรงนี้นะคะ ตรงที่แขวน และเราก็ดึงค่ะ เราก็ยืดออกนะคะ ตาชั่งสปริงก็จะยืดออก เราก็จะจับตรงนี้นะคะ ปลายสุดตรงนี้ และหลังจากนั้นเราก็จะมาอ่านค่าค่ะอ่ะ ตรงนี้นะคะ มันก็จะมาอยู่ที่หน่วยของนิวตัน ฝั่งนี้ก็ประมาณ สี่ นิวตันนะคะ สี่ นิวตัน และฝั่งนี้ก็จะอ่านเป็นกรัมนะคะ ประมาณ สี่ร้อย กรัม นะคะ ในการบันทึกเราก็จะบันทึกลงไปในหน่วยนิวตันก็คือ สี่ นิวตันนะคะ นมหนึ่งกล่องคือ สี่ นิวตันนะทีนี้บางคนบอกว่าไม่มีตาชั่งสปริงแบบนี้ นมสองกล่องเราสามารถที่จะชั่งด้วยตาชั่งสปริงแบบตั้งก็ได้นะคะ ซึ่งในหนังสือหน้า หนึ่งร้อยเจ็ด เนี่ยจะมีบอกว่า มวล หนึ่ง กิโลกรัมเท่ากับ เก้าจุดแปด นิวตัน แต่เราลองมาชั่งดูเนาะ ตัวนี้จะมีมวลประมาณเท่าไหร่อ่ายังไม่ถึง หนึ่ง กิโลกรัมเลยนะคะ ประมาณ ศูนย์จุดสาม กรัม เพราะฉะนั้นเราก็เอา ศูนย์จุดสาม กรัมที่เราชั่งได้นี้นะคะ ไปคูณด้วย เก้าจุดแปด ก็จะออกมาเป็นหน่วยของนิวตัน นะคะะทดลองอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้คือหนังสือ เราจะชั่งด้วยตาชั่งสปริงแบบตั้งก่อนอะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ประมาณ ศูนย์จุดหก กรัม เราก็เอา ศูนย์จุดหก กรัมเนี่ยไปคูณด้วย เก้าจุดแปด นะคะ เราก็จะได้น้ำหนักตรงที่เราเป็นหน่วยเป็นนิวตันออกมานะคะ เราเทียบได้ เพราะฉะนั้นอันนี้เราเมื่อกี้เราได้ ศูนย์จุดหก กรัมใช่ไหมคะ เราก็จะมาชั่งเป็นหน่วยของนิวตันก็ได้ด้วยตัวนี้ แล้วก็ด้วยกรัมก็ได้นะคะ ลองดูว่าจะได้เท่าไหร่ ใส่ลงไปแล้วก็ยืดออกมานะคะอ่ะ ได้ประมาณนี้เลยค่ะ ประมาณ หก นิวตันนะคะ หก นิวตันเลยนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ หกร้อย กรัมนะคะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือ การชั่งนะคะ และหลังจากนั้นใบกิจกรรมก็จะมีสรุปผลการทดลองจากที่เราชั่งสี่อย่าง เราลองไปหา การชั่งเอาเองที่บ้านนะคะ ว่าเราจะชั่งอะไรบ้าง ส้มก็ได้ แตงโมก็ได้นะคะ หรือทุเรียนก็ได้นะคะ แล้วแต่ผลไม้ก็ได้ เนื้อสัตว์ก็ได้นะคะ หรือสิ่งของอื่นก็ได้ มาเปรียบเทียบแล้วใส่ลงไปนะคะ จากนั้นก็ตอบคำถามหลังการทดลองนะคะสำหรับ ใบงานการทดลองนี้คุณครูมีแจกให้ที่โรงเรียน และให้นักเรียนนำไปทดลองเองที่บ้าน และนำกลับมาส่งคุณครูที่โรงเรียนนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ